มาแล้วครับขบวน 532 นะ ก็ ออกมาตั้งนานแล้วนะแต่ก็ มาหยุดอยู่ท่าพระนะ <laughs> เพื่อเปลี่ยนหัวกับ 56 นะฮะ ก็ 532 นี่ได้ CSR 5106 ทำขบวนมานะครับ แต่ก็มาเปลี่ยนหัวกับขบวน 56 ที่ท่าพระนะฮะ เอา QSY 5201 นะฮะ ทำขบวน 532 มานะครับสลับหัวกันนะครับ ก็เลยรอนานหน่อยนะ <laughs> มารอเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ นี่ทุ่มกับอีก12นาทีแล้วนะฮะ ส่วน56นี่คงจะไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ากว่าจะออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นเสร็จหรือยังนะ ถ่ายที่532พอนะครับ ผ่านแฮดไปแล้วครับขบวน532นะครับ